สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ในบรรดาเจ็ดคนมีเพียงหลิวเฟิงเท่านั้นที่อ่อนแอกว่าเล็กน้อย แต่เมื่อเทียบกับหลานเซียนโหยความแข็งแกร่งของเขาก็ดีมาก และเทียบกับคนอื่นๆ ความตั้งใจในการสู้ของหลิวเฟิง ก็มีความโดดเด่นอย่างมากในชั้นเรียน เอ้อหมิงไม่หยุดและพาพวกเขาเข้าไปในลานด้านใน ในขณะที่ทุกคนตื่นตากับสิ่งที่พวกเขาเห็น พวกเขาก็รู้สึกได้ว่า พลังวิญญาณที่ผันผวนของกระดูกวิญญาณเหล่านั้นตอนนี้ไม่แข็งแกร่งมากนัก โดยทั่วไปแล้ว ระดับการฝึกฝนของสัตว์วิญญาณที่ต่ำลง ความน่าจะเป็นในการผลิตกระดูกวิญญาณก็จะน้อยลงเท่านั้น พูดง่ายๆก็คือ ยิ่งระยะเวลาฝึกฝนนานเท่าไร โอกาสที่จะพบกระดูกวิญญาณก็มีมากเท่านั้น ในทางตรงข้าม กระดูกวิญญาณอายุร้อยปีนั้นมีค่าน้อยที่สุด และกระดูกวิญญาณอายุสิบปีนั้นไม่มีอยู่เลย หากเปรียบเทียบกันแล้ว กระดูกวิญญาณพันปีและกระดูกวิญญาณหมื่นปี แต่มีกระดูกวิญญาณแสนปีน้อยมาก เนื่องจากมีสัตว์วิญญาณอายุแสนปีน้อยเกินไป เอ้อหมิงแนะนำให้พวกเขารู้จักกับความรู้เกี่ยวกับกระดูกวิญญาณขณะที่พวกเขาเดิน ยิ่งกระดูกวิญญาณมีอายุมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีพลังมากขึ้นเท่านั้น แต่ก็มีบางกรณีพิเศษด้วยเช่น กระดูกวิญญาณที่เติบโตและกระดูกวิญญาณภายนอก เหล่านี้คือหายากและทรงพลังอย่างยิ่ง แต่ทว่าโดยทั่วไปแล้วกระดูกวิญญาณในการเจริญเติบโตจะเติบโตเพียงครั้งเดียวเท่านั้น และมีโอกาสที่จะตาย ความสามารถของมันจะคงที่ มีกระดูกวิญญาณน้อยมากที่สามารถเติบโตได้สองครั้ง สำหรับกระดูกวิญญาณภายนอกพวกมันก็มีค่าเช่นกัน กระดูกวิญญาณมีน้อยเกินไป กระดูกวิญญาณหมื่นปี เป็นกระแสหลักของกระดูกวิญญาณ ถ้าเจ้าไม่ได้คาดหวังว่าจะได้กระดูกวิญญาณหนึ่งแสนปีในอนาคต ข้าขอแนะนำให้เจ้าพิจารณา กระดูกวิญญาณลำตัวเมื่อเลือกกระดูกวิญญาณลำตัวคือเชื่อมต่อกับตัวและเป็นแกนกลางของกระดูกวิญญาณทั้งหกกระดูก กระดูกวิญญาณลำตัวที่ดีเกือบจะสามารถกำหนดทิศทางของการหลอมรวมกระดูกวิญญาณในอนาคตของเจ้าได้ ที่สำคัญกระดูกวิญญาณลำตัว มีอิทธิพลมากที่สุดในลำตัวและมีผลในการบำรุงและยกกระชับที่ดีต่ออวัยวะภายในทั้งหมดดังนั้น แม้ว่าพวกเจ้าจะมีโอกาสหลอมรวมกับกระดูกวิญญาณนี้แต่กระดูกวิญญาณลำตัวจะมีผลกระทบต่อสมรรถภาพทางกายของเจ้ามากที่สุด ความรู้ที่เอ้อหมิงบอกพวกเขานั้นมีค่ามากอย่างไม่ต้องสงสัย ดังนั้นพวกเขาจึงรู้ว่าในบรรดากระดูกวิญญาณสิ่งที่มีค่าที่สุดคือ กระดูกวิญญาณลำตัวและกระดูกวิญญาณส่วนหัวสำหรับวิญญาจารย์ที่มีความต้องการพลังจิตสูง กระดูกวิญญาณศีรษะส่วนหัวเป็นสิ่งสำคัญที่สุดและสำหรับวิญญาจารย์ที่ไม่พึ่งพาพลังจิตมากเกินไปกระดูกวิญญาณลำตัวก็สำคัญที่สุดเจ้าต้องมีกระดูกวิญญาณส่วนหัวด้วยเออหมิงชี้ไปที่เฉียนเล่ยพลังจิตของเจ้าจะต้องรักษาให้อยู่ในระดับที่แข็งแกร่งเพียงพอเพื่อให้เจ้าสามารถควบคุมสัตว์ร้ายกินมังกรที่เจ้าหลอมรวมได้อย่างเต็มที่ และด้วยการป้องกันกระดูกวิญญาณส่วนหัวอารมณ์ของเจ้าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้รับผลกระทบจากรัศมีอันรุนแรง ของสัตว์ร้ายกินมังกร ขอบคุณผู้อาวุโส สำหรับคำแนะนำของท่านเฉียนเล่ยรีบพูดด้วยความเคารพดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสุข พวกเขาได้รับผลประโยชน์มากมายจากการมาที่ดาวเซียนหลัวในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่พวกเขาทำภารกิจโต้เทียนให้สำเร็จเท่านั้น สถาบันการศึกษาก็จะได้รับรางวัลและแต่ละคนยังสามารถได้รับอีกด้วย กระดูกวิญญาณซึ่งดีสำหรับพวกเขาโดยรวม ความแข็งแกร่งเข้ามาแล้วจะช่วยได้มากในการพัฒนาในอนาคตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทำการสอบเข้าไปในร้านได้ในในอีกสองปีข้างหน้า ด้วยกระดูกวิญญาณหลายอันความน่าจะเป็นการสอบผ่านเข้าไปจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อลึกเข้าไปในถ้ำพลังงานของกระดูกวิญญาณก็เริ่มผันผวนมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนรู้สึกว่าดวงตาของพวกเขาไม่เพียงพอมองไปรอบๆพวกเขาเกือบจะน้ำลายไหลในที่สุด เอ้อหมิงก็หยุดชี้ไปที่ข้างหน้าแล้วพูดว่า เริ่มจากที่นี่แล้วเข้าไปข้างใน พวกมันล้วนเป็นกระดูกวิญญาณอายุหมื่นปี กระดูกวิญญาณอายุแสนปีไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อให้เจ้าสามารถเลือกได้ตามต้องการที่นี่ข้าจะไม่เข้าไปยุ่งเสี่ยวฉียืนอยู่ข้างๆอย่างชาญฉลาดรู้สึกอิจฉานักเรียนของเขาจริงๆจนถึงตอนนี้ เขามีกระดูกวิญญาณเพียงอันเดียวและเขาใช้เหรียญตาจำนวนมากเพื่อแลกมันในสถาบันการศึกษา หลังจากการแลกเปลี่ยนเขาก็ไม่มีเงินเหลืออยู่ แม้ว่าจะใช้เป็นประโยชน์ในการแลกเปลี่ยนกระดูกวิญญาณในสถาบัน แต่กระดูกวิญญาณก็มีราคาแพงมาก หลานเซียนอยู่โลภมากเมื่อเห็นกระดูกวิญญาณมากมาย แต่เอ้อหมิงบอกว่ากระดูกวิญญาณที่นี่ไม่เหมาะกับเขาดังนั้น เขาจึงพูดได้ไม่มาก เอ้อหมิงขอให้คนอื่นเลือกกระดูกวิญญาณในขณะที่เขาดึงหลานเซียนหยูออกไป เขาโบกมือปิดกั้นเสียงทั้งหมดจากโลกภายนอก และถามหลานเซียนหยูว่า เจ้ารู้จักอสูรเทพตี้เถียนหรือไม่ หลานเซียนหยูตกใจและตระหนักว่าเขาดีกับเขาและใกล้ชิดกับเขามาก เท่าที่เขารู้ความสัมพันธ์ระหว่างสัตว์วิญญาณของเชื้อสายดาวเซียนหลัวและสัตว์วิญญาณของเชื้อสายดาวเอี้ยวนั้นไม่สอดคล้องกันมากนัก เขาไม่ต้องการหลอกลวงเอ้อหมิงดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่าจะตอบคำถามนี้อย่างไรมาระยะหนึ่งแล้ว เมื่อมองดูสีหน้าของเขาเอ้อหมิงก็รู้ว่าเขาและพี่ชายคนโตของเขาใกล้ชิดกันมากในการคาดเดา ผู้ชายคนนั้นที่เถียนไม่ได้ตายจริงๆ เขาน่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับหลานเซียนโหย พวกเขาสามารถสัมผัสถึงสายเลือดของตี้เถียนที่เป็นมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสัตว์วิญญาณ พวกเขาจะไม่รู้สึกถึงรัศมีของตี้เถียนได้อย่างไร เอาละเอาละ เจ้าไม่จำเป็นต้องตอบข้า ไม่จำเป็นต้องทำให้เจ้าลำบากใจ จริงๆแล้วข้ามีสิ่งที่ข้าจะต้องบอกเจ้า คือตี้เถียนจะช่วยเจ้าเท่านั้น และจะไม่ทำร้ายเจ้า ไม่ว่าเขาจะบรรลุข้อตกลงกับเจ้าอย่างไร เจ้าสามารถมั่นใจได้ว่าการร่วมมือของเจ้ากับเขาจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด หากเขาเป็นจิตวิญญาณของเจ้า เขาก็มีคุณสมบัติมาก แต่เจ้าต้องมีระดับการฝึกฝนที่สูงพอที่จะรวมเข้ากับเขาได้ เจ้าลิง เจ้าไม่จำเป็นต้องหลอกเขา เสียงถอนหายใจยาวดังออกมา แล้วเสียงนั้นก็ดังมาจากหลานเซียนโหย หลานเซียนโหยเพียงรู้สึกว่าเท่าใดจิตวิญญาณกำลังพุ่งพล่าน ก่อนหน้านี้แม้เมื่อเผชิญหน้ากับมู่หัวที่อาจนำอันตรายมา สัตว์วิญญาณหลายตัวนี้ก็ไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เขาเรียกอย่างไรก็ตาม แต่จักรพรรดิตี้เถียนตื่นขึ้นมาโดยไม่คาดคิดในเวลานี้ แน่นอนว่าเจ้ายังไม่ตาย เอ้อหมิงมองไปที่หลานเซียนโหยและยกมือปากของเขาขึ้น ตี้เถียนพูดด้วยความโกรธว่า ในแง่ของอายุข้าแก่กว่าเจ้าและต้าหมิง ทำไมไม่เรียกข้าว่าท่านพี่ เอ้อหมิงพูดอย่างใจเย็น หากเจ้ามีความทะเยอทะยาน เจ้าจะไม่เด็ก ถ้าเจ้าไม่มีความทะเยอทะยาน เจ้าจะมีชีวิตอยู่อย่างไร้ประโยชน์เป็นเวลาร้อยปี ใครบอกเจ้าว่าอย่าเลือกสิ่งที่ถูกต้องในช่วงเวลาสำคัญ ที่เถียนกล่าวว่า เขากล่าวด้วยรอยยิ้มอันขมขื่น เจ้าโชคดีที่ได้พบกับถังซานยิ่งกว่านั้น เผ่ามังกรของเราแตกต่างออกไป เรามีความภาคภูมิใจของเราเอง เอ้อหมิงตะคอกอย่างเหยียดหยาม เจ้าภูมิใจอะไร นี่ไม่ใช่การกลายเป็นจิตวิญญาณงั้นเหรอ ตี้เถียนกล่าวอย่างสงบว่า ข้าไม่ใช่จิตวิญญาณ ข้ายังห่างไกลจากการเป็นจิตวิญญาณ แม้แต่ในฝ่าบาท ข้าก็ไม่ทำเช่นนั้น อันที่จริงข้าไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นจิตวิญญาณของพระองค์ ในเรื่องนี้โลกของสัตว์วิญญาณไม่มีใครมีคุณสมบัตินี้ เจ้าไม่ใช่จิตวิญญาณแล้วเจ้าดำรงอยู่ได้อย่างไร เอ้อหมิงสงสัยทันที ทันใดนั้นแสงโดยรอบก็หรี่ลง ตัดแสงจากภายนอกทั้งหมด ช่วงเวลาต่อมาแสงสีทองเข้มก็โผล่ออกมาจากหน้าผากของหลานเซียนโหยแล้วตกลงไปตรงหน้าเอ้อหมิง นั่นคืออสูรเทพตี้เถียน ตี้เถียนหันไปหาหลานเซียนโหยแล้วโค้งคำนับแล้วพูดว่า ฝ่าบาท ข้าขอพูดอะไรสักสองสามคำกับเจ้าลิงตัวนี้ หลังจากพูดอย่างนั้นโดยไม่รอคำตอบของหลานเซียนโหยเขาก็โบกมือและเริ่มพูดคุยกับเอ้อหมิง เสียงนั้นถูกตัดออกไป หลานเซียนโหยมองเห็นเพียงร่างทั้งสองอย่างคลุมเครือเท่านั้น และไม่รู้ว่าพวกเขากำลังพูดถึงอะไร หลังจากผ่านไปสิบนาทีเต็ม ม่านแสงก็หายไป หลานเซียนโหยสังเกตเห็นว่าเอ้อหมิงมองไปที่อสูรเทพตี้เถียนด้วยสีหน้าที่ค่อนข้างซับซ้อน และต้องการจะพูดอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายเขาก็รั้งไว้ ตี้เถียนโค้งคำนับให้หลานเซียนโหยอีกครั้งจากนั้น ก็กลายเป็นแสงสีทองเข้ม กลับคืนสู่ทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาและหายไปอย่างไร้ร่องรอย ดูเหมือนจะหลับไปอีกครั้ง เมื่อเผชิญกับฉากนี้หลานเซียนโหยก็ทำอะไรไม่ถูกเช่นกัน นอกเหนือจากการพัฒนาพลังวิญญาณของเขาในช่วงแรกแล้ว อสูรเทพตี้เถียนตัวนี้ไม่ได้นำผลประโยชน์อื่นใดมาให้เขาพูดตามตรง มันไม่ค่อยน่าเชื่อถือเลย เอ้อหมิงถอนหายใจ ชายคนนี้ หลังจากที่มีชีวิตอยู่มานาน แต่ก็ยังสามารถคิดได้อย่างชัดเจน ข้าต้องยกนิ้วให้เขาชื่นชม ชื่นชมจริงๆ หลานเซียนโหยตกตะลึงเมื่ออสูรเทพเพิ่งปรากฏตัวดูเหมือนว่าเขาและเอ้อหมิงยังคงขัดแย้งกันเล็กน้อย ทำไมในช่วงเวลาสั้นๆ ทัศนคติของเอ้อหมิงที่มีต่อเขาจึงเปลี่ยนไป เขาไม่รู้ว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เอ้อหมิงกล่าวว่า เจ้าไม่จำเป็นต้องสงสัย มีบางสิ่งที่เจ้าไม่สามารถรู้ได้ในตอนนี้ เมื่อถึงเวลา เจ้าจะรู้โดยธรรมชาติ สำหรับกระดูกวิญญาณของเจ้า รอจนกว่าเจ้าจะทะลุทะลวงถึงวงแหวนที่ห้า หลังจากนั้น เมื่อเจ้าทะลุทะลวงถึงวงแหวนที่ห้า มันก็น่าจะไม่มีปัญหาใหญ่อีกต่อไป เมื่อเจ้าทะลุทะลวงก็มาหาข้า ด้วยสองดวงตาแห่งน้ำแข็งและไฟที่ปกป้องเจ้า การทะลุทะลวงจะง่ายขึ้น เมื่อถึงเวลานั้นเรามาพูดถึงกระดูกวิญญาณของเจ้า เจ้าไม่ต้องกังวล เจ้ายังได้ยินสิ่งที่ตี้เถียนพูดเมื่อกี้ ด้วยสายเลือดของเจ้า ไม่มีสัตว์วิญญาณใดมีคุณสมบัติที่จะกลายเป็นจิตวิญญาณของเจ้าได้ เช่นเดียวกับกระดูกวิญญาณมิฉะนั้นแม้ว่าเจ้าจะได้รับชุดกระดูกวิญญาณครบมันจะง่ายมาก ข้าเข้าใจแล้วขอบคุณมากหลานเซียนหยูกล่าวด้วยความเคารพ เขาเป็นคนฉลาดจากซูเราหลินมู่หัว หวังเทียนหยูและเอ้อหมิง ผู้อาวุโสที่อยู่ตรงหน้าเขาบอกกับทัศนคติของอสูรเทพตี้เถียนและสัตว์วิญญาณเหล่านั้นที่มีต่อเขาในตอนนี้ เขารู้สึกได้ว่าดูเหมือนเขาดูเหมือนที่จะแตกต่างจากวิญญาจารย์ทั่วไป มีความแตกต่างและทั้งหมดนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับวิญญาณยุทธการต่อสู้ย่านเงินครามที่เป็นวิญญาณยุทธคู่ของเขาที่สงสัยว่าเป็นสายเลือดของราชามังกรทองและมังกรเงินเขาจะรอถึงวันหยุดหน้าจึงจะกลับบ้านแล้วถามแม่ว่าเคยเจอคนพวกนี้หรือไม่ในแง่ของศิลปะการต่อสู้นอกเหนือจากวิญญาณยุทธการต่อสู้ธาตุน้ำของแม่เขาแล้วซึ่งเหมือนกับธาตุน้ำเมื่อเขาควบคุมย่านเงินครามที่มีลวดลายสีเงินเป็นครั้งแรก ดูเหมือนว่าจะแตกต่างจากศิลปะการต่อสู้ของพ่อแม่ของเขา หลานเซียนโหยยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้มากมาย ถ้าเราบอกว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่กลายพันธุ์ วิญญาณยุทธการต่อสู้ที่กลายพันธุ์นี้ดูเหมือนจะมีพลังมากเกินไปเล็กน้อย แต่ถ้ามันไม่ใช่วิญญาณยุทธการต่อสู้ที่กลายพันธุ์ แล้วเขาสืบทอดวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขามาจากไหน นี่เป็นคำถามที่ใหญ่ที่สุดในใจของเขามาโดยตลอด เมื่อเขากลับบ้านครั้งนี้เขาจะต้องถามแม่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขา ดูว่าจะมีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมหรือไม่ ในขณะนี้เหลียวเฟิงเป็นคนแรกที่กลับมา ในมือของเขายังคงถือกระดูกวิญญาณอยู่ด้วย ด้วยความประหลาดใจของหลานเซียนโหยกระดูกวิญญาณในมือของเหลียวเฟิงไม่ใช่กระดูกวิญญาณลำตัวที่มีค่าที่สุดและไม่ใช่กระดูกวิญญาณส่วนหัว แต่มีคุณลักษณะคล้ายกับกระดูกขาชิ้นหนึ่งเจ้าคนบ้าเหลียวเฟิงเจ้าเลือกกระดูกขาอะไร หลานเซียนหยูถามอย่างสงสัย เหลียวเฟิงพยักหน้าและกล่าวว่ากระดูกขานี้มีลักษณะคล้ายกับธาตุอวกาศและเกิดจากมังกรหนามทันใดนั้นหลานเซียนหยูก็พูดว่า มันทำให้เจ้าค้นพบมันหรือไม่ นี่คือจิตวิญญาณของเหลียวเฟิงโดยธรรมชาติ เหลียวเฟิงพยักหน้าและกล่าวว่าเดิมทีข้าต้องการค้นหากระดูกวิญญาณลำตัวแล้วข้าก็คิดถึงมัน เราจะสอบเข้าในรานด้านในอีกสองปีข้างหน้า ข้าคือวิญญาจารย์ประเภทความว่องไวและการโจมตีสำหรับข้าความเร็วคือสิ่งสำคัญสิ่งสำคัญที่สุดถ้าข้าต้องการเข้าในรานด้านในข้าต้องรวดเร็วขึ้น กระดูกขาเป็นวิธีที่ชัดเจนที่สุดในการพัฒนาความเร็ว และกระดูกวิญญาณนี้สอดคล้องกับจิตวิญญาณของข้าด้วย แม้ว่ากระดูกวิญญาณชิ้นแรกของข้ากระดูกหมาป่าพระจันทร์เงินจะอ่อนแอเล็กน้อยข้ายังต้องการที่จะขยับเข้าไปใกล้กระดูกวิญญาณของมังกรท้ายที่สุดวิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้าก็มีคุณสมบัติเหมือนมังกรเช่นกันดังนั้นมันจะดีกว่านี่คือสิ่งที่จิตวิญญาณของข้าแนะนำให้ข้า มันเป็นทางเลือกที่ดี ข้าเริ่มรู้สึกลำบากใจเล็กน้อย เอ้อหมิงพูดด้วยรอยยิ้ม มังกรหนามมีธาตุอวกาศที่หายากในหมู่สัตว์วิญญาณ ไม่ต้องสงสัยเลยว่ากระดูกขาซ้ายของมังกรหนามนี้ จะต้องมีความสามารถด้านคุณสมบัติอวกาศที่สำคัญกว่านั้นหลิวเฟิงเองก็มีมังกรหนามเป็นจิตวิญญาณของเขาดังนั้น เขาจะต้องใช้ทักษะกระดูกวิญญาณได้ดีขึ้นแน่นอน มันเหมาะกับเขาจริงๆ สำหรับกระดูกแขนขวาดั้งเดิมของหมาป่าพระจันทร์เงินนั้นเป็นไปได้ที่จะพิจารณานำมันออกมาในอนาคตขณะนี้ เทคโนโลยีวิญญาณก้าวหน้าไปมาก กระดูกวิญญาณที่รวมเข้ากับวิญญาจารย์ยังสามารถลบออกได้ ยกเว้นกระดูกวิญญาณลำตัวและกระดูกวิญญาณส่วนหัว กระดูกวิญญาณของแขนขายังสามารถลบออกได้ มันลำบากมากและอาจทำให้เกิดความเสียหายได้เห็นได้ชัดว่าหลิวเฟิงจะไม่เลือกที่จะถอดมันออกก่อนที่จะมีสิ่งทดแทนที่เหมาะสม ผู้อาวุโส ข้าขอหลอมรวมมันที่นี่ได้ไหม ด้วยบุคลิกที่ค่อนข้างสงบของหลิวเฟิง เขาจึงค่อนข้างใจร้อนเล็กน้อยในเวลานี้ ได้สิ เอ้อหมิงพยักหน้าเสี่ยวฉีได้มาหาหลิวเฟิงแล้ว และบอกด้วยตาว่าเขาจะอยู่ที่นี่ เขาเป็นอาจารย์ของหลิวเฟิง เมื่อเห็นนักเรียนของเขาเลือกกระดูกวิญญาณที่ดีเช่นนี้ เขาก็พบว่าเขามีความสุขจากก้นบึ้งของหัวใจ โดยธรรมชาติแล้ว เขาต้องการปกป้องหลิวเฟิงเป็นการส่วนตัว หลิวเฟิงนั่งขัดสมาธิบนพื้นปรับสภาพของเขาก่อน แล้วค่อยๆวางกระดูกขาซ้ายไว้ที่ขาซ้ายของเขา พลังวิญญาณกำลังดำเนินไป แสงสีเงินปรากฏขึ้นจากด้านหลังเขา มันคือจิตวิญญาณมังกรหนาม มังกรหนามยังเหยียดขาซ้ายของมันออก และด้วยแสงสีเงินกระพริบ กระดูกขาซ้ายของมังกรหนามก็รวมเข้ากับขาซ้ายของหลิวเฟิงทันทีทันใดนั้นหลิวเฟิง ทั้งหมดร่างกายของเขาเต็มไปด้วยแสงสีเงิน และทั้งร่างกายของเขาสั่นในความผันผวนของพื้นที่ร่างกาย เขาเริ่มสั่นเล็กน้อยโดยเฉพาะขาซ้ายของเขาซึ่งสั่นอย่างรุนแรง หลานเซียนหยูเข้าใจว่าทำไมหลิวเฟิงจึงเลือกขาซ้ายของเขา วิญญาจารย์การต่อสู้ประเภทความว่องไวการโจมตี ขาซ้ายของเขาคือขาที่ทรงพลัง มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะใช้การเคลื่อนย้ายในพริบตาอย่างต่อเนื่อง ด้วยระดับพลังวิญญาณในปัจจุบันของเขา เขาทำไม่ได้ดังนั้น ความเร็วที่เขาเปิดใช้งานจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเขา การมีกระดูกวิญญาณขาซ้ายจะช่วยเพิ่มความสามารถของหลิวเฟิงอย่างมาก ในเรื่องนี้อย่างไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องพูดถึงทักษะวิญญาณที่ติดอยู่กับกระดูกวิญญาณ แต่กระดูกวิญญาณสามารถพัฒนากระดูกโดยรวม กล้ามเนื้อและเส้นลมปราณได้ หลังจากปรับตัวได้ระยะหนึ่ง สิ่งนี้จะช่วยให้เขาก้าวไปข้างหน้าอีกขั้นด้วยความเร็ว นี่เป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดสำหรับหลิวเฟิงอย่างแน่นอน จะเห็นได้ว่ากล้ามเนื้อของหลิวเฟิงใต้กางเกงของเขาสั่นและสั่นอยู่ตลอดเวลา และแม้แต่น้ำที่กระเพื่อมก็ปรากฏขึ้นเป็นครั้งคราว แต่สีหน้าของหลิวเฟิงยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เขานั่งอยู่ที่นั่นอย่างมั่นคง ใช้พลังวิญญาณของเขาและดูดซับพลังงานที่มาจากกระดูกวิญญาณ การดูดซับกระดูกวิญญาณหมื่นปีนั้นไม่สะดวกนัก มันเหมือนกับรู้สึกเหมือนกำลังผ่ากระดูกของตัวเองออกแล้วยัดอะไรบางอย่างเข้าไปข้างใน เว้นแต่จะเป็นกระดูกวิญญาณที่เกิดมาพร้อมกับความพอดี การหลอมรวมก็เจ็บปวดน้อยลงถ้าเร็วเฟิงไม่เคยครอบครองจิตวิญญาณมังกรหนามมาก่อน เขาต้องการหลอมรวมกับกระดูกขาคุณภาพสูงอย่างนี้ เขาจะต้องทนต่อความเจ็บปวดที่มากขึ้น แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าอาการของเขายังคงไม่เป็นอะไร กระบวนการหลอมรวมทั้งหมดยังคงมีเสถียรภาพ แน่นอนว่าสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับตัวเขาเองมากมาย ความอดทน ความสัมพันธ์ ความอดทนทางร่างกายของเขานั้นเหนือกว่าคนธรรมดาทั่วไปอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ก่อนที่กระดูกวิญญาณของเหลียวเฟิงจะถูกดูดซับ อีกคนก็กลับมาแล้ว คราวนี้คนที่กลับมาคือหยวนเอินฮุยฮุย หยวนเอินฮุยฮุย วิ่งกลับมาอย่างมีความสุข โดยถือกระดูกวิญญาณสีเขียวอ่อนไว้ในมือ เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้เลือกกระดูกวิญญาณลำตัว แต่เป็นกระดูกวิญญาณส่วนหัว กระดูกสีเขียวดูค่อนข้างน่ากลัว เนื่องจากแสงที่ปล่อยออกมา และตำแหน่งของดวงตาก็เหมือนกับภูตผี ดวงตาของเอ้อหมิงขยับและพูดขึ้นว่าเจ้าเด็กน้อย เจ้ารู้วิธีเลือกจริงๆ ดีมาก ดีมาก
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ